สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ ดาราหนุ่มอึ้ง พ่อแท้ๆ ยกสมบัติให้ชดเชยที่ไม่เคยดูแล หลังจากที่ตามหาพ่อแท้ๆ จนเจอนักแสดงพิธีกรชื่อดังมอริส เค ก็ตัดสินใจเปลี่ยนนามสกุลใหม่ใช้ของพ่อทันที และชีวิตตอนนี้ก็จะไปกลับระหว่างไทย และสหรัฐอเมริกา โดยคุณพ่อและครอบครัวของมอริส เคอาศัยอยู่ที่แอนนิสตัน รัฐแอละแบมาสหรัฐอเมริกา ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวเล่าให้ฟังผ่านรายการ คนนี้ต้องถึงบอยว่า คุณพ่อจะสมบัติให้ชดเชยช่วงที่ไม่เคยดูแล ซึ่งเราไม่ได้อยากได้ส่วนนี้ ขณะที่พี่น้องทุกคนมาพูดว่า เธอเป็นลูกของพ่อเธอต้องได้มากกว่าคนอื่น เพราะพ่อไม่เคยดูแลอะไรเลย ฉะนั้นเธอควรจะต้องได้สิ่งเหล่านี้ทดแทนในสิ่งที่เธอสูญเสียไป เราได้ยินก็ตื้นตันใจมาก แต่มีความรู้สึกไม่ต้องการอะไรเลย สมมุติหากได้บ้านหนึ่งหลัง ภาระค่าใช้จ่ายภาษีต่างๆ ซึ่งวันที่ไปแค่อยากจะเจอและอยู่กับพ่อเท่านั้น บ้านที่พ่ออยู่ในแอละแบมา เราไม่ไปอยู่แน่นอนให้พี่น้องได้อยู่ดูแลกันไป เป็นบ้านที่พ่ออยู่มาเกือบ 40 ปี ถ้าวันไหนที่คิดถึงเกี่ยวกับพ่อ ก็จะไปดูที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งแบบนั้นดีกว่า